สวัสดีค่ะ พบกับบ้านของนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่น้องก็จะมาทำพิซซ่าไข่เวียดนามค่ะ ส่วนประกอบของอาหารก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ หาได้ง่ายๆจากในห้องครัวของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าใช้อะไรบ้าง ก็จะมีไข่ไก่นะคะ แล้วก็ต้นหอม อาหารที่ทำจากไข่นะคะ ต้องมีต้นหอมนะคะ ต้นหอมจะช่วยดับกลิ่นคาวของไข่นะคะ ทำให้อาหารมีกลิ่นหอมขึ้นนะคะ ซอยขนาดหนึ่งเซนนะคะ อาริกาโน่นะคะ ใบเมี่ยงเวียดนามนะคะ ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ น้ำสลัดครีมนะคะ หรือว่าจะใช้มายองเนสก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็เปิดเตาแก๊สนะคะ ใช้ไฟอ่อน ถ้าใบเมี่ยงงอแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมไป แล้วก็ใส่ไข่ลงไป เดี๋ยวใบเมี่ยงก็จะหายงอเองนะคะ ใส่ไข่สักสองฟองนะคะ จะพอดี ใส่ต้นหอมไปเยอะๆนะคะ จะช่วยดับกลิ่นคาวของไข่ ทำให้พิซซ่ามีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อย ใช้ช้อนยีไข่ให้แตกนะคะ แล้วก็คลุกเคล้ากับต้นหอมนะคะ แล้วก็เกลี่ยไข่ให้ถึงริมขอบของใบเมี่ยงนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำไม่ถึงขอบใบเมี่ยงเนี่ย เวลาเราเราทิ้งไว้ให้เย็นเนี่ย ใบเมี่ยงเวียดนามจะแข็งนะคะ ทานไม่อร่อยนะคะ เราจะต้องให้ไข่เลยออกมาจากขอบของใบเมี่ยงนะคะ ถ้าใครจะใส่หมูสับก็เอาหมูไปรวนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป ถ้าเป็นไส้กรอกก็เอาไปลวกหรือว่าเอาไปทอดให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็โรยด้วยผงอาริกาโน่ ตามด้วยน้ำสลัดครีมนะคะ หรือมายองเนสก็ได้ ถ้าใครจะใช้ชีสก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที เร่งไฟให้เป็นไฟกลางนะคะ ปิดฝานะคะ อบให้ไข่สุกนะคะ ถ้าใครใช้ฝาแก้วก็สังเกตไอน้ำบนฝาแก้วนะคะ จะไม่ค่อยมีนะคะ ก็ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ได้แล้ว เปิดฝา สุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปผึ่งในตะแกรงให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัด เป็นชิ้นนะคะ หรือว่าจะม้วนเหมือนกับ โรตีก็ได้นะคะ ก็ทำ แบบง่ายๆนะคะ ส่วนประกอบก็ ไม่ได้มีอะไรมาก หาได้จากห้องครัวของเรานะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดดู กดติดตามช่องบ้านของนัทด้วยนะคะ คลิปนี้แม่น้องก็ไปก่อนนะคะ ติดตามกันใหม่ว่าคลิปหน้าจะทำอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ